ใจบ่ดี ยามลำคอเป็นว่าโนนายเอสาธุดาสุขยอมือและคนอาโคทุกเหล่าคุณพุทธพระเจ้าให้มาคำซอยสู้คุณคุณอ่านอาจจะบ่แข่งตังมื่อนี้วังก็แย่งให้แข่งสุนเลือนเขาออกปากว่าหวยคนเล่าเก่งทางที่ทางเลือดทางก็อย่าให้มีทางพลัง วังเด้อแม่วังสิตาหัวสู่ตามผู้บ่สอนสั่งข้าได้ยกเป็นตั้งบ่วังหน้าทานี้เพื่อสาเนียชีวิตก็ความฝัน ความสำคัญเงินตาเอียนั่งขอสู่ผู้เอ่ยคู่ยินดีไกลข่าวให้วิชาอาคมให้คนลมเป็นเอาให้ดึงกองน้ำมาสายแจงมีดณบัดนี้สมุกอ่านคุ้มคู่สาธุเด้อผู้หวังนางเฮาผู้เข้านำหัวกำไฟขวางหรือดาวดากกากำไฟหน้าทะเมขลากำไฟตาถือหวยองแก้วผู้ฟ้าเว้าแล้วขึ้นโตมานะ ทางขวาซ้ายทางขวาซ้ายมันก็พอเห็นมาเสียงแคนเก่าจะได้ฝันฝ่ายเป็นลมบอกอยู่ลงเป็นพอเทวดาเทวดาขับมาเด้อมาแล้วมาเป็นแถวแล้วก็มาเป็นสังมาน้องตาออด
นี่ของสาว
ทางในก็ได้ถึงตอนแล้วก็ลงลิ้นของบ้านการน้ำตาที่คนใจสมควร ท่านผู้มาแย่งแข่งขันน้องเท่านั้นผู้น้องแนมนำน้องกับห้องแนมนำสุขาน้องผู้น้องต้องเป็นสร้างตามสุภาษิตทางว่านอนนั่งเบิ่งลายในสามผู้เดียหักต้องตามเรื่องเรื่องใส่ฟันศิลาไว้ก็โอ้ยพรสนีเด้อนายเองนายเองนายเอง สีหน้านอนลงมอนหมอลำแค่เออผมใจเอาไว้ตลอดอังมองฟังยังคือฮอดเขา
เอายังหำสิบบาท
มีทางกลับมารักเรา
ได้ยัง
ลุกมาเด้อใจสาว
อันนั้นพักกะยา พัก
เขาต้องอยู่ได้
มาฟังด้วยนี่พัก
คันเขาสิไป เอาเสือกมัดไว้คือสิบ่อยู่กลับมาลองคิดดู ได้แต่
ยายสันพ่อ
บ่อาจใจโอ้ยเขาไปลงวันเขาอยากมีผู้ชายเราควรไปก่อนส่งอายเอาโชคดีก็คงไม่สายนิสัยบ่ดีเขาหากมาดีก็ยังบ่มาเอาเมียดี
เออเสียงดีนะนางน้อยๆนี่
จริงใจจากเป็นยังบอกว่าสั่งก็ยังใจยามสิกินสินอนทำที่นอนขึ้นหอดมาผมจะยามได้สิเป็นสิตายใจบ่เชื่อฟัง สร้างมาเป็นตาสั่งแค่น้องหัวใจนิสัยบ่ดี